อันนี้จะเป็น ต้นไกลนะครับเป็นป่า ไม้ต้นเนี้ยมันก็เอาลำมาจัดเอาไว้ นะครับ เนี่ย วิธีการทำเนี่ยเนื่องจากไม้ตรงนี้เนี่ยมันเรียงเป็นหน้ากระดาษเลย แล้วมันจะไม่มีกิ่งด้านหน้านะครับไม้ลักษณะนี้เนี่ยจะเอากิ่งด้านหน้าไว้ไม่ได้ มันต้องไว้ทำฟอร์ม ยอดต่อขึ้นไปแล้วก็ ซ้ายขวากับด้านหลังเนี่ย ก็จะไว้กิ่งได้เยอะนะครับ ถ้าเรามีกิ่งหน้ามันเนี่ยมันก็จะบังต้นไม้ทั้งหมด นั้นไม่ควรจะต้องเอาไว้นะครับ นี่ก็เป็นมะขามนะครับ มะขามต้นนี้เนี่ยจริงๆด้านข้างเนี่ยมันจะห่างกันเยอะ ช่องไฟนะครับช่องไฟมันจะห่าง แต่ด้วยมุมองศาที่เราตั้งใจทำนะคือมองด้านหน้าและองค์ประกอบ มันก็จะได้ครบนะ มันจะมีฟอร์มขึ้นมาถ้าดูด้านข้างเนี่ยมันจะห่างเยอะเลยนะครับ ช่วงช่องไฟอันนี้นะมันจะห่างเยอะ นะครับ แต่เราเมื่อเราตั้งองศาเนี่ยคือสำคัญเนี่ยที่ลำเมน เมนนี่นะครับกะนี้เนี่ยเราต้องดัดให้มันหนีกันเพื่อเวลามองภาพแล้วเนี่ย มองภาพแล้วเนี่ยมันจะเป็น ฟอร์มที่สมบูรณ์พอดีนะฮะ อันนี้เป็นมะเดื่อนะมะเดื่อ ซึ่งเนี่ยมันจะมันจะหลาย หลายลำ ถ้าเป็นกลุ่มกอ เป็นไม้หลายลำเนี่ยก็เวลาตั้งตั้งโครงเนี่ยก็จะลำบากนิดหนึ่ง นะเพราะว่ามันจะต้องทำให้เห็นทุกยอดแล้วก็ทุกเมรายละเอียดนะ ฟอร์มของมันเนี่ย แต่ถ้าไม้ลักษณะนี้ถ้าทำมาให้แล้วมันจะสวยงามมาก อันนี้ก็เป็น มะเดื่อนะครับ ที่เมื่อกี้ผมบอกว่าอันนี้เกิดใหม่ก็คือกิ่งกิ่งอันนี้จะเกิดใหม่ นะครับมันจะเกิดใหม่ขึ้นมานะ อันนี้ก็เป็นต้นเล็กๆนะ อันนี้เป็นกิ่งเกิดใหม่นะครับอันนี้เราตั้งใจว่า ทำขึ้นมานะ เพื่อให้มันมีตัวล้อด้านหน้า นะครับอันนี้ก็เป็นหลัง อันนี้เป็นเฟื่องฟ้านะครับ เป็นไม้ที่ขึ้นตามบ้าน นะ ทั่วไปนะครับไม้ตัวนี้มาจากทางอีสาน นะครับ อันเล็กๆเนี่ยก็คือตัวที่เกิดใหม่มานะ ที่เราจะต้องเอาไว้นะครับเพื่อให้มันเวลาช่องไฟมันว่างเนี่ยเราสามารถ ลำเล็กๆเนี่ยล่อหลังได้แล้วเวลาเราดูระยะไกลเนี่ยมันจะมีความเป็นมิติมันจะลึกเข้าไป นะครับ ก็ภาพรวม คือการสร้างบอนไซเนี่ยภาพรวมเนี่ยนะครับก็ต้อง ให้มันดูโปร่งสะอาดตาก่อนนะ กิ่งยังที่ตั้งขึ้นมายังไม่ต้องเยอะนะครับห่างๆ แล้วเราไปเน้น พุ่มของมันเนี่ยรายละเอียดเนี่ยมันก็สามารถทำมันยาวมาได้ ถ้าเราตั้งแมนยาวแล้วเนี่ยปลายพุ่มมันก็จะน้อย มันก็จะดูแข็งๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างบอนไซ ควรจะตั้งเมนให้สร้างไว้ก่อน แล้วก็เป็นในเรื่องการดึงเหลือ มันยาวมาก็จะเกิดความสวยงามครับ